ฉันเห็นฝาแฝดของฉัน
ใช่ครับที่ผ่านมาเราได้เห็นฝาแฝดหลายคู่ผ่านเรื่องราวของหนังและละคร
เขาจะกินแกงหอย ปีบ่ยะมึงต้องยะ กูจะกินกูจะกินวันนี้
แต่นี่คือครั้งแรกที่เรื่องราวของฝาแฝดจะถูกเล่าผ่านฝาแฝดจริงๆ
GDH จะมีฝาแฝดคู่ใหม่แล้วเหรอคะ
ครั้งที่แล้วของพี่ชามันเป็นแนวหนังผีนะมาแฝดเที่ยวนี้ถ้าให้เดาพี่ชาว่าก็น่าจะเป็นแนวสดใสน่ารักบ้าง
ก็ขอเอาใจช่วยน้องที่มารับบทเป็นแฝดละกันนะคะเพราะว่า มันไม่ง่ายค่ะ
Can't wait to meet ฝาแฝดคู่นี้นะคะ ขอให้เขารักกันไม่เหมือนกาสลองกับสองปีบนะคะ
เหมือนเริ่มจากว่าเราคุยกันว่าเวลาเราเห็นละครหรือหนังที่พูดถึงแฝดมันค่อนข้างจะเป็นคนหนึ่งดีมากคนหนึ่งร้ายมากเป็นเรื่องของความลึกลับน่ากลัวผีหรือความแบบโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยากทำแฝดที่มันเป็นแฝดจริง
ๆและนั่นเลยทำให้เธอกับฉันกับฉัน ไม่ใช่หนังผีอย่างแน่นอน
คือมันเป็นหนังฝาแฝดใช่ไหมฮะและที่สำคัญคือบทเรื่องนี้มันโหมีตั้งแต่ฉากที่ตลกสดใสน่ารักจนกระทั่งไปดราม่าสุดๆเลยอย่างเงี้ยเราไม่เห็นอย่างนี้ในหนังไทยมาหลายปีมากๆแล้วอะไรเงี้ย
ครั้งหน้ามึงเอาไข่แดงให้กูเลยนะ
พล็อตของเรื่องทั้งหมดอะพวก element ความแฝดอะจะมาจากชีวิตเรา การแบบอยู่กรุงเทพแต่ว่าปิดเทอมไปบ้านยายแล้วก็มีชีวิตช่วง summer อยู่ที่ต่างจังหวัด
เอารสส้มนะ
การกินไอติมยักษ์คู่แล้วต้องแบ่งกันตอนเย็นๆก็เดินไปเล่นสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ detail กิจกรรมยามว่างในยุคนั้นมันก็จะถูกเอามาใส่ในหนังเรื่องนี้
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
อยู่มี
ห้วยถูกอ่ะ
แฝดในเรื่องเนี่ยค่อนข้างเป็นแฝดที่แบบ realistic มีนิสัยที่ทำคล้ายๆกันจริงๆแต่ในขณะที่เราก็ต้องทำให้คนดูแยกออกด้วยว่าคนนี้ยูกับคนนี้มี
กูเหมือนมึงยัง ก็เหมือนอยู่แล้วป่ะ
ตอนแรกเลยก็คือเวิร์กช็อปใช่ไหมคะ ต้องทำการบ้านเยอะมาก คุยกับตัวเองในกระจก เล่าไดอารี่ของเราให้กับฝาแฝดของเราฟังอะค่ะ ก็ต้องกลับไปทำแบบนี้ทุกวันเหมือนว่าเรามีฝาแฝดจริง
ๆ มีเป็นคนที่ไม่เก่งอังกฤษมากๆ แล้วมันก็ไม่ยอมอ่านหนังสือเหมือนกัน เวลาที่สอบทีไรนะ มันก็จะมาบ่นว่าแบบไม่อยากอ่านไม่อยากอ่านเลย มีชอบเรียนวิชาคณิตมาก ซึ่งสลับกับแฝดของมีเลยค่ะ แฝดของมีชื่อว่ายู มันอะเก่งอังกฤษ แต่ว่ามันอะก็โง่คณิตเหมือนกัน
พอเล่นเป็นแฝดปุ๊บทุกอย่างมันคูณสองหมดเลย เป็นยูทีนึง เป็นมีทีนึง แล้วก็ต้องส่งอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
ช่วงเวิร์กช็อปให้น้องทดลองหลาย ๆ อย่างเลยค่ะว่าเราจะเข้า character ยังไง
ไปเป็นมีแล้วนะไปเป็นมีแล้วนะ
คือมีจะกวนตีนกวนตีนก็จะเข้าด้วยแบบเฮ้ยหรือไม่ก็ล้วงกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะเท่ๆ
ค่ะโอเคผ่านไปปอไปเปลี่ยนเป็นยู
คืออย่างยูอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นคนที่ดีดๆหน่อยใช่ไหมคะเวลาที่จะ set energy เป็นยูก็จะแบบเฮ้ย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 
ดินดินดิน
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ทั้งสอง character ต่างกัน หนูตั้งใจให้เขาใช้ช่องเสียงที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นยูก็จะสดใสขึ้นหน่อย เสียงสูงขึ้นหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นมีก็จะแบบเสียงต่ำหน่อย โอ้ยใจลอยไปโรงเรียนพินแล้วมั้ง มึงพักนี้กูแบบ อยากโดนตัวเขาอะ เหรอวะ ยังไง ไม่รู้ดิ รู้ตัวอีกที กูก็เริ่มมองเขาทุกอนูแล้วว่า
ถ้าคนดูผมว่าอาจจะมองทรงผมไฝ แต่ที่ผมมองคือสายตานะ มีก็คือตาสู้ๆหน่อยแบบห้าวๆยูยูมันจะมีความตาจะอ่อนโยนกว่า
มันใช่กับบทนี้จริงๆอะเป็นเด็กวัยนี้ต้องมาเล่นเบิ้ลอีกอะแล้วต้องเล่นให้มันต่างกันเป็นสองคน มันไม่มีใครที่เล่นบทนี้ได้แล้วยกยกเว้นใบปอนะครับ
ตั้งแต่วันแรกที่ออกกองกับวันสุดท้าย คือใบปอ level up มาก ๆ เลย ซึ่งก็ประทับใจ
ความสัมพันธ์ฝาแฝดหนูว่ามันพิเศษมากเลยค่ะ คือมันจะมีใครที่เข้าใจเราได้มากเท่ากับอีกคน พอเล่นเรื่องนี้จบหนูรู้สึกหนูอยากมีฝาแฝด
เธอกับฉันกับฉัน เก้า กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์